มาเลยครับ วันนี้ขอนำเสนอเมนู แกงผักหวานเห็ดนะครับ ไม่มีไข่มดแดง มาเปิดดูเลยครับว้า นี่ฮะ แกงผักหวานเห็ดครับ ปลาร้านัวๆไป มีลูกโดดด้วย นี่นะ แล้วก็ผักหวานมีบวบ มีมัน ไม่ใช่ฟักทองนะครับ แล้วก็เห็ดโคนและเห็ดอันนี้ครับ มาดูฮะ ผักหวานเรานี่ก็ เน้นๆเลยฮะ4 กรัม 4 กำมือฮะ แต่ว่าเด็ดไปก็ได้ประมาณสัก 40% นะ ทั้งหมด แต่ว่า โอ้โห ดูฮะ เน้นๆฮะ เน้นๆอดใจไม่ไหว อยากจะตักมาซดเหลือเกิน นี่แบบ ถ้าได้ไข่มดแดงนะ แลมเลยฮะ โอเคฮะ ขออนุญาตไปรับประทาน สุดยอดฮะ เยี่ยม แกง ผักหวานเห็ดนะครับ นี่ ใส่ผักหวานไป4 กรัมเลย ตักมาดูสิ นี่ฮะ มาเลยฮะ ลองชิมดูครับ เอาเห็ดหน่อยฮะ เอาเห็ด นี่ เต็มเต็มคำไปเลยครับ พร้อมฮะ สักคำนะฮะ พร้อม ผักหวานแน่นมาก กินไม่หมดคำนะฮะ ก็ จัดไปฮะ อีกคำหนึ่ง แน่น ผักหวานแน่น อร่อย หอมมาก นะฮะ ซดน้ำ แซ่บแซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ ฮะ ผักหวานฮะ แกงเห็ดผักหวาน